เอาว่าฟังเลย ชีวิตข่อยดีขึ้น ข่อยเห็นแน่ๆแล้วล่ะว่ามันมีงานมีหยัง ข่อยในอนาคตข่อยหรอกว่าข่อยมีงานแน่ๆเลยกูมีงานมี เอฟ ซี โดยเฉพาะการเป็นศิลปินเนี่ย การเป็นศิลปินจำคำนี้ไว้เลยนะ คุณต้องมีเวทีหนึ่งคุณต้องมีเวทีให้คุณแสดง คุณต้องมีพื้นที่ให้คุณแสดงความสามารถ ยิ่งคุณมี คิวงานเยอะเท่าไหร่นั่นหมายความว่าคุณได้แสดงความสามารถให้คนเห็นได้เยอะเท่านั้น เขามักคุณเขาติดตามคุณ เขามักคุณเขาก็ติดตามคุณ คุณมีโอกาสได้อะไรรู้ไหมได้มาไล่ ได้มาไล่ได้โชว์ผลงานได้โชว์ทักษะเจ้าของได้โชว์คุณภาพเจ้าของ ยิ่งถ้าคุณเป็นคนไม่แบบว่า ขาดลามาสายคุณรับผิดชอบต่อหน้าที่นะ เอฟ ซี เขาไม่ได้จะเทิดทูนคุณ เขายังอยากสนับสนุนอยาก support คอยบอกเลยทุกวงมีปัญหาหมดแหละ ไปหม่องได้เจ้าก็มีปัญหา บ่มีอย่างที่แบบว่า ไปอยู่วงนี้แล้วไม่มีปัญหากูขี่กูนี่ ปัญหารายวันค่ะปัญหามันก็เกิดขึ้นทุกวงนั่นแหละมันไม่มีหรอกไม่มีปัญหาน่ะ ปัญหามีหมดมีก็คือแก้ไปทุกทุกธุรกิจบนโลกใบนี้มีปัญหาหมด มีเขาก็แก้ไป คอยสิบอกให้ ชีวิตความเป็นอยู่ ศิลปินอยู่เอาอีหลีบางคนเป็นศิลปินมาสิบยี่สิบปี บ่มีเงินมีทองความเป็นอยู่ยากลำบาก พอมื้อหนึ่ง เจ้ามาอยู่หม่องนี้เจ้ามีกระแสเจ้ามีเงินมีทองเจ้ามี เอฟ ซี ข่อยบอกเลย ข่อยสิฟ้าวโกยเอากอบเอา ข่อยสิอยู่นี่ล่ะอยู่จนมันซังข่อยพุ่นน่ะ อยู่จนว่า เอฟ ซี เขาเบื่อหน้าข่อยพุ่นน่ะข่อยสิฟ้าวเอากอบเอาโกยเอาไปยังรู้บ่ คนเฮามันเฒ่าไปเรื่อยๆพี่น้อง มันเฒ่าไปเรื่อยๆจากสุขภาพร่างกายมันสิไหวบ่ไหวฮอดมื้อใด เออฉะนั้นน่ะ มีงานหลายบัดนี้ลำบากแน่ โน่นนี่นั่นแน่มีโอ้ยกับมันคุ้มค่ากับสิ่งที่เจ้าได้รับน่ะ เจ้าฟ้าวโกยเอากอบเอา เจ้าอย่ามาหาคิดว่า มันเมื่อยพอกับพอแต่สังคมเก่าๆโน่นเนี่ยคุณมาหาเงินค่ะคุณแค่ทำหน้าที่ของคุณให้มัน คอมพลีทสมบูรณ์ก็พอแล้ว เออ เจ้ามาหาเงินในเจ้าคิดแบบนี้ แต่กูสิลองกูสิล่ำในวัดมือใดผู้ใดก็เดยฝากบอกไว้เลย คิดใจกันแน่ถือกันแน่มันเป็นเรื่องของนี่แหละคือมนุษย์ เข้าใจบ่ ใครอยากไปไปเลยฉันไม่ห้ามทุกวันนี้ฉันขี้เกียจห้ามแล้ว เอาตรงๆข่อยว่าห้ามใครจะย้ายวงไม่ย้ายใครจะไปไปเลยฉันไม่ห้ามขี้เกียจห้ามขี้เกียจอะไรทั้งนั้น ไปลองเบิง ไปลองเบิ่งว่า เอฟ ซี เขาสิติดตามเจ้าบ่เขาสิไปนำเจ้าบ่เจ้าได้ เอฟ ซี ย้อนผู้ใด อันนี้พูดถึงทุกคนไม่ได้พูดถึงใครทั้งนั้น ฝากไว้ให้คิด ถ้าเป็นฉันนะชีวิตฉันได้ลืมตาอ้าปากได้เพราะอยู่ที่แสดงว่าหมองเนี่ยคือหม่องของกู กูมาถูกทางแล้ว สมกับที่กูอดทนรอคอย อืม กูคิดจังซี่เลย สมกับที่กูอดทนรอคอยมาตั้งนาน นี่ล่ะ กูจะไปนับหนึ่งไม่ยุติ ไปที่อื่น เอฟ ซี เอฟ ซี ไม่ติดตามวงเขาจะไม่ติดตามคุณต่อก็ได้ ยิ่งคุณมีงานแสดงน้อย นอนเกาดากอยู่เฮียน คุณนอนเกาดากอยู่บ้าน เอฟ ซี เขาสิให้มาไล่เจ้าคาเกาดากยุติกูถามเนี่ยเขาก็ต้องเห็นเจ้าร้องรำทำเพลง แสดงความสามารถ หรืออันเฮาสินอนอยู่สิเราไปทักไปขอเงินเขาสิ เขาบ่เอาเด้อจ้า เอฟ ซี ซุมื้อนี่ เขาบ่ได้โง่เด้อ เขาติดตามเจ้าเพราะเขามักผลงานเจ้า ลองมามีเวทีให้เจ้าแสดงเบิ่งเปียงลองงานเจ้าหน่อยเบิ่งเปียง เออคือบ่ได้แสดงว่างานคือหน่อยแท้เขาก็ รอไม่ไหวเขาก็เหนื่อยเขาก็รอขี้เกียจรอเขาก็เอือมระอาเขาก็ปล่อยผ่าน เขาก็เลิกชื่นชอบคนลูกติดตามคุณ นี่คนมีสมองก็คิดแบบนี้